ว้าว สุดจัด ต้องบอกเลยว่าสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวครับ ในขณะที่ผมนั่งเล่นเกมชิวๆอยู่ คุณดาฟักบูมเขาก็ได้ปล่อย อี พี ที่ ห้าสิบสาม เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ผมก็เลยรีบกดเข้ามาดูทันที ปรากฏว่าเนื้อหามันก็ไม่ค่อยน่าสนใจมากนะ แต่ก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันแหละ ไป ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไป ไปรับชมกันเลยครับเปิดมาฉากแรกก็จะมี Large Camera Man ที่เดินเป็นฝูงอยู่นะฮะ ก็แล้วเขาได้ถืออาวุธไว้ด้วย ไม่รู้เป็นอาวุธอะไร น่าจะเป็นอาวุธใหม่นะ จากนั้นก็มีพี่ใหญ่ของเราฮะ เมกาไททัน camera man ก็ได้เก็บ skibidi toilet แถวนั้นเรียบหมดเลยจากนั้นคนคนนี้ก็โผล่มาฮะ โผล่มาได้ทุก อี พี จริงๆ นั่นก็คือ พี่ kirito ไม้ดูดซ่วมคู่ของเรานั่นเองนะครับผม วู้ฮู้ ก็บอกเลยว่าเขานี่โผล่มาได้ทุก อี พี จริงๆฮะ โผล่มาปราบ skibidi toilet นี่แหละฮะ อือหือ เซียนปราบจริงๆ หมายถึงปราบตัวเล็กๆนะ ถ้าตัวแบบไซส์ไททันอะไรแบบเนี้ยปราบไม่ได้หรอก จากนั้นกล้องก็หันไปให้เราเห็นว่า Large Speaker Man กำลังยืนอยู่ฮะทุกคน เฮ้ย Large Speaker Man นี่ ไอพวก Speaker Man เนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยโผล่มานะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยโผล่มาแค่พวก camera man อย่างเดียว ส่วนในพวก Speaker Man เนี่ยกับพวก tvman เนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยโผล่มาแล้วนะ แต่ตอนนี้โผล่มาแล้วเว้ยทุกคน Large Speaker Man หนึ่งตัวกำลังยืนอยู่นะทุกคน จากนั้นครับทุกคนก็มี skibidi toilet ที่โผล่มาจากที่ไหนไม่รู้ฮะ มากำลังจะมายิง Large Speakerman เฮ้ย แล้วมันแบบวาร์ปมาเลยนะทุกคนเมื่อกี้อ่ะไม่ได้โผล่มาแบบ บินมานะแต่ว่ามันวาร์ปมา skibidi toilet วาร์ปได้ตัวใหม่ฮะทุกคน แล้วก็ดูเหมือนว่ามันใส่ชุดเกราะอะไรพร้อม เฮ้ยมันมันคล้ายๆคอปเตอร์ skibidi toilet แบบในใน อี พี ที่สี่สิบสี่เลยอ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ เนี่ยแบบนี้แหละทุกคน ทุกคนดู ว่ามันคล้ายคลึงกันแค่ไหน เออ ไอส่วน missile ท่อนล่างน่ะมันมันคล้ายๆกันนะแต่ว่า เออไอแบบชุดเกราะอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยเหมือนนะ แต่ว่า หัวมันก็ไม่เหมือนนั่นแหละแต่ว่าทุกคนลองดูหัวของไอ้เจ้านี่ดิ ทุกคนดูมันเป็นแบบเหมือนชุดเกราะแบบหัวป้องกันไว้ที่จำได้ไหม อี พี สี่สิบหกนะที่ไอ้เจ้านั่นโดน tvman เสียบเข้าที่หัวนะ เออ ไอ้เจ้านี่มันก็ใส่ที่ป้องกันมานะเดี๋ยวผมบอกว่าในตัวมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือที่หัว เกราะป้องกันที่หัวอย่างที่สองเกราะป้องกันที่ตัวอย่างที่สามปืน missile ด้านล่าง และก็พลังมันก็คือวาร์ปได้โอ้โหก็สุดไหนเจ้านี่วาร์ปได้ โอ้โห น้อยนะแก เจ้าบ้าเอ้ยทุกคนดูมันทำกันได้เจ็บแสบมากทำกันได้ลงคอมากเว้ย มันวาร์ปมาถึงแล้วก็ยิง Large Speakerman ตายไปเลยฮะ แบบนัดเดียวตุยเย่เบ้เลยทุกคน เออ เฮ้ย พลัง missile มันแบบโคตรแรงอ่ะยิงนัดเดียวแล้วตุยเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห ปรบมือดิทุกคนรออะไรอ่ะ เร็วเร็วเร็วปรบมือปรบมือ ปรบมือหรือตบยุงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหทุกคนดู พระเอกของเราพี่ kirito เขาได้มี jetpack แล้วนะครับผมวู้ แต่ อี พี ห้าสิบสองผมก็บอกไปแล้วนี่ว่าเขามี jetpack แต่มันก็ดูยังไม่ค่อยชัดว่าเขาบินมาหรือกระโดดมานะแต่อันนี้ชัดเลยครับว่าเขาบินโอ้โห พี่ kirito ไม้ดูดซ่วมคู่ของเราได้มี jetpack เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห อีกทีครับ สุดยอดเลยครับพี่ kirito จากนั้นฮะพี่ใหญ่ของเราก็ทนไม่ไหวฮะก็เลยกระโดดมาทุบเลยเปรี้ยงเดียวฮะโอ้โหแต่ว่ามันบินหนีออกไปได้ซะก่อนฮะ โอ้ยน่าเสียดาย ไอ้นี่ก็เร็วจริงๆนะโอ้ย โอ้ย โอ้ย พี่ใหญ่ของเราบอกหมดแรงเลยเราโอ้ยไอ้เจ้านี่มันบินหนีไปโอ้โหอย่างไว นึกว่าเดอะแฟตโอ้โห บินหนีไปอย่างไวอ่ะโอ้ย พี่ยิงไปหลายนัดแล้วไม่โดน โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยแทบแย่เลยไล่ไอ้เจ้านี่ ใครจะไล่ก็ไล่ไปพี่ใหญ่บอก พี่ใหญ่ไม่ไล่แล้วโอ้โหเหนื่อยแทบแย่ ไอ้เจ้านี่คือแบบทุกคนดู โอ้โห แบบคือแบบโอ้โหว่องไวมากบินไปนู้นทียิงปุ๊บบินไปนี้ยิงนู้นบินไปนี้ยิงนู้นบินไปนู้นยิงนี้ทุยเฮ้ยเจ้าบ้านี่ทำให้หมดแรง หมายถึงคนพูด ไอ้คนพูดนี่แหละหมดแรง จากนั้นฮะพอหันมาด้านหลังโอ้โหเฮ้ยทำไมกองกำลังมันเยอะแบบนี้เนี่ย มีทั้ง camera man ไม่รู้กี่ตัวแล้วก็มีรถถัง รถถัง พลาสมานะอีกหนึ่งคัน คันเบิ่มๆเลยครั้งนี้โอ้โหครั้งก่อนคือแบบคันกระจิ๋วหลิวอ่ะครั้งนี้คือแบบคันนึกว่ารถถังครับทุกคน จากนั้นฮะก็มี camera man คนหนึ่งฮะได้ชูนิ้วกดไลค์ฮะ ชูมือกดไลค์ใส่ตากล้องฮะ จากนั้น Skibidi Toilet อี พี ที่ห้าสิบสาม ก็ตัดจบลงไป <coughs> ก็ชอบกันไหมครับจบไปแล้วนะสำหรับการวิเคราะห์ Skibidi Toilet อี พี ที่ห้าสิบสามฉบับ ช่อง Story เองนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็เพิ่งหัดทำนะ เออ ก็ช่วยกดซับกันมั่งเด้อ เด้อครับเด้อช่วยกดบ้าง ก็บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ของดีๆแบบนี้ อย่าให้เพื่อนพลาดดี แชร์กันมั่งเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ